คลิปนี้ผมได้แต่งบทกลอน ไว้อาลัย นายบริพัตร เศรษฐกร ซึ่งจากไปด้วยวัย หกสิบสาม ปีนะครับ อยากจะบอกว่าเป็นบทกลอนที่ ผมชอบนะครับ พอแต่งออกมาแล้ว อ่านเนื้อหาใจความแล้ว ก็ประทับใจตัวเองครับ <laughs> คนอื่นว่าอย่างไรไม่รู้ฮะ แต่ว่าในส่วนของผมเนี่ยผมชอบครับบทกลอนบทนี้ก็เลยนำมาแบ่งปันทางช่องทางออนไลน์ TikTok กัน อ่ะ มาฟังกันดูครับ บุญและกรรมนำแต่งแห่งสังขาร อายุการสั้นยาวราวความฝัน เพราะทำบุญหนุนสร้างไม่เท่ากัน เหมือนดั่งท่านบริพัตรชัดเจนจริง ฉากชีวิตปิดลง หกสิบสาม มีความงามความดีทุกสรรสิ่ง อยู่คนรักจากอาลัยใจประวิง คือยอดมิ่งกัลยาณชนคนอาวรณ์ อยู่เลี้ยงกายยามตายเลี้ยงวิญญาณ จิตประสานใจประสงค์คงนุสรณ์ ในคืนนี้ร่วมอุทิศทานท่านมวยมอน สู่บทจรแดนสวรรค์นิรันดร์เทิน ใครจะถอดบทเนื้อหาเอาไปเป็นตัวอย่าง หรือนำไปใช้ก็สามารถที่จะนำไปปรับไปเปลี่ยนไปใช้ได้ตามความเหมาะสมครับ เอาไว้ใช้ในงานของพิธีการศพต่างๆ ซึ่งบทประพันธ์แบบนี้ผมได้ประพันธ์ไว้ ค่อนข้างจะหลายบทเลยทีเดียวครับ ถ้าจะว่าตามคัมภีร์ก็ เป็นเล่มเลยแหละครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้าหากว่ามีโอกาสได้นำมาเผยแผ่ ในรูปแบบของเล่มเอกสารจะได้แจ้งข่าวเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ